So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna.
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งฮะสำหรับวันนี้นะฮะวันนี้ก็อยู่ในรอบที่สามเกมที่สี่เป็นคู่ระหว่างน้องน้องน้อง เค เอ แล้วกันฮะไม่รู้จะเรียกน้องกา <laughs> น้อง เค เอ แล้วกับน้องเติ้ลนั่นเองนะฮะก็คู่นี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะได้ผ่านไปเข้ารอบนะฮะแล้วตัวละครนะครับพี่ขอจะแนะนำตัวละครอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยครับชื่อน้อง เค เอ นะฮะมาทางด้านของน้องคาเวียเบจิโต้บลูอันต้าแล้วก็โกคูสวิฟฟิเซอร์นะครับทางด้านของน้องเตอร์นะครับมาทางด้านของเบจิโต้บลูอันต้าเหมือนกันครับแล้วก็มีทางด้านของแกมมาหนึ่งแกมมาสองครับแล้วก็มีตัวนึงก็คือมาเจนต้านั่นเองครับทีมนี้น่าสนใจเลยนะฮะเพราะว่าคนที่เอาแกมมาหนึ่งแกมมาสองมาเล่นนะฮะคือผ่านเข้ารอบสองคนเลยนะอีกคนหนึ่งจะเป็นน้องวชิรกรนะครับคือเขาเล่นได้หวือหวาจริงๆแต่ว่าสายนั้นนะฮะต้องไปเจอกันตึงอยู่พอสมควรครับมาดูในเกมในคู่นี้กันดีกว่าครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันและพี่ไม่เคยเล่นกับเขาด้วยนะยังไม่รู้ฝีมือครับเคยดูเฉยๆเลยแหละแต่น้องเคน้องเอ่อ เค เอ นี่ไม่รู้สึกว่าเคยเล่นเปล่านะอ่ะมาดูในเกมต่ออีกครั้งหนึ่งแม่นอกเรื่องตลอดเลยนะพี่นะเออมาเป็นน้องคาเวียร์ผมใช้ทะเบียนชื่อมุฟแต่ว่าทางด้านของมาจิต้าครับกดกล้ามกระดิกมาแล้วยึกยึกอ่ะยังไงครับมานี่ครับมาอ่อยต่อหน้าแล้วเนี่ยลงเกตต่อหน้าเลยเหรอ <laughs> มาอ่อยครับเฮ้ยเมื่อกี้กระดุกกระดุกอะไรกระตุกหัวนมโชว์นี่ <laughs> นี่ก็เลยยกขาโชว์เหมือนกันนี่แน่โอ้โหเห็นผู้หญิงมีเหรอโอ้โหดีครับเปลี่ยนน้องคาเวียออกเป็นเบจิโต้ครับแล้วต้องมา combo แบบต่อเนื่องมาเจนต้ากำลังจะตุยแล้วเปลี่ยนไว้เปลี่ยนไม่ทันหรือเปล่าอุ้ยทันอยู่แต่ว่าเป็นเบจิโต้บลูมาชนหมันกับเบจิโต้บลูนะเมื่อสักครู่นะฮะเออแล้วตรงนี้ถอยหลังว่าดูจังหวะว่าเอาละเว้ย เอาแล้วจังหวะนี้ครับถอยหลังมาแล้วหาจังหวะสวนได้โดยใช้เป็นทางด้านของแกมมานะแล้วลงมาตรงนี้ครับมันบรัดแรงสะใจเหลือเกินบรัดเข้าไปบรัดเป็นตัวที่คอนพี่เขาอยากจะมีแต่สุ่มไม่ได้ครับหมดไปเยอะเหลือเกินตู้นี้สองหมื่นได้นะสองหมื่นเพชรเลยนะไม่ได้นะแม่เสียใจทุกวันนี้นะไปสุ่มตู้พิกโลไม่ได้ครับหมดเยอะเหมือนกันพิกโลถ้าย้อนเวลาไปได้พี่จะไม่สุ่มนะพิกโลเฮ้ยไม่ได้บูลลี่น้องเขานะไม่ใช่บูลลี่พ่อส้มนะแต่ว่าไม่มีใครหยิบออกมาแข่งในการแข่งขันครั้งนี้เลยมั้งเนี่ยนะฮะสำหรับพิกโลส้มนั่นเองเป็นตัวห้าปีเพิ่งเป็นตัวใหม่ๆด้วยนะตรงนี้เบจิโต้ครับ tackle ไปแล้วหลบ โดนหลบนะฮะแล้วมีเบจิโต้ลงมาใช้การ์ดสวนแล้วตอนนี้กำลัง combo ครับแล้วน่าจะได้ combo ยาวๆครับน้องเลยเร่งการ์ดเลยนะเร่ง speed การใช้ไม่มี step แล้วครับแล้วก็เรียก main ability มาครับจะใช้ mechanic ใหม่แต่จังหวะนี้ครับขอยืนโอ้โหแล้วแกมมามันแพ้ทางทางด้านของเบจิโต้บูอย่างนี้ครับน่าจะร่วงนะฮะถ้าพี่จากการคำนวณประสบการณ์จาก หนึ่งพัน เกมที่เคยเล่นเอ่อ พี วี พี กับบอทนะ <laughs> น่าจะตุยอ่ะโอ้ยไม่ตุยว่ะพี่พลาดไปนิดนึงนะฮะแม่นิดเดียวนะเลือดเหลือประมาณหนึ่งหนึ่งที่ไหนล่ะ เอออ่ะแกมมาบอกเฮ้ยเมื่อกี้ทำแต้มนะนี่ครับเรียก special move มาแล้วแต่มันยังใช้ไม่ได้ครับแล้วตรงนี้โจมตีวืดไปครับแล้วมีทางด้านของเบจิโต้ได้ combo อย่างนี้ครับน่าจะ combo ยาวแล้วไม่ให้เปลี่ยนตัวได้ครับสองการ์ดเท่านั้นร่วงจากสนามไปแล้วทำให้เหลือเป็นมาเจนต้าแล้วก็เบจิโต้บูนะฮะในสนาม ตอนนี้เสียเปรียบหนึ่งตัวละครแล้วก็เกมกำลังจะเสียเปรียบอีกครั้งเมื่อมาเจนต้าตอนนี้น่าจะโดนปิด damage เช่นกันนะฮะยิงแถบมาถึงวันนี้มาเจนต้าเรียกเซลแม็กออกมาทำ damage แล้วแต่เบจิโต้บอกว่าเฮ้ยชิวๆครับพี่มาเลย แต่ว่าตัวที่เจ็บหนักอีกตัวนี่น่าจะเป็นนี่ครับแหมยังมี ulti อยู่นะน้องรอ ulti อยู่ครับแล้วฝั่งนู้นเหลือสามตัวแต่ว่าอาจจะพลิกได้เหมือนกันนะฮะแล้วเกมในการแข่งขันรอบนี้นะฮะบอกเลยมันตึงอยู่แล้วครับน้อง เค เอ หลบแบบดิจิตอลตัวนี้ครับแล้วโดน combo อย่างนี้น่าจะไม่รอดครับการ์ดในมือมันขึ้นมาเยอะเหลือเกินแล้วใช้น้องคาเวียนะฮะเรียก ultimate มายกขาขึ้นล็อกเกตหลบแล้วก็ทุบครับจิตจำทำด้วยอะไรครับตบเลยก็ได้นะไม่ต้องยกแล้วตัวนี้ย่อ เอาไปเลย อืมเห็นความน่ารักไม่ได้นะเฮียโต้เราฮะทำให้เกมแรกเป็นน้อง เค เอ ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์เกมนะ มาดูในแมตช์ที่สองกันดีกว่าครับแล้วซึ่งนะฮะยังยังไม่มีเลยมั้งครับคนที่แพ้แล้วพลิกกลับมาชนะสามเกมนี้ยังไม่เจอนะฮะก็คือต้องมาลุ้นเกมนี้ว่าน้องจะตีเสมอได้ไหมแต่ว่าน้องเปิดฉากมาได้สวยครับใช้เบจิโต้ combo ก่อนครับอ่าได้เอ้ยไม่ใช่ครับใช้ทางด้านของเอ่อทางด้านแกมมาหนึ่งครับยิง blast แล้วก็ลงมาด้วยเบจิโต้ combo แบบต่อเนื่องแล้วตอนนี้ครับยูนิเกตนะฮะเออทำงานครับการ cover change เราเรียกการ์ดมาอย่างนี้นะฮะ combo ไปเรื่อยๆครับแล้วไม่มีทางด้านของซามัสไว้ตัวแก้ทางด้วยนะคือน่าจะโดนแต่ทำไมมันตีไม่เข้าครับแม่นิดเดียวเสียดายเลยนะแล้วตอนนี้มาจิต้ามา cover change น้องคาเวียนี่ครับเห็นกล้ามพี่ไหมน้องนี่ฮะเจ้านี่นะฮะนี่แพ้ ชายชาตรีอย่างมาเจนต้าชินะ <laughs> น้องคาเวียนะโดนมาเจนต้าเสยหน้าไปแต่น้องคาเวียยกขาเลยนี่มาเจนต้าบอกเอ้ยก็มีเหมือนกันมันสิ <laughs> โอ้โหรู้ทันนะฮะแบบ ล็อกขาแล้วไงล็อกขาก็คือโอ้โหแต่ทำไมล็อกขาแล้วแต่เบจิโต้ลงมาตรงนี้ต่อยแรงมากๆนะมาเจนต้าบอกว่าเฮ้ยฉันก็ตัวห้าปีเหมือนกันนะเป็นตัวข้างตู้อย่ามาหยามกันนะเว้ยนะเออนี่ครับเบจิโต้ตัวจริงมาแล้วครับพ่อหนุ่มเบจิโต้แล้วลงมาตรงนี้โกคูยังไม่ได้เล่นเลยนะในเกมที่แล้วนะฮะเกมตะกี้นะฮะแต่เปลี่ยนสลับเป็นน้องคาเวียงมาอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเกมมันกำลังไหลลื่นมาทางด้านของน้องน้องเติ้ลนะฮะเออเนี่ยจะจำชื่อน้องไม่ได้ครับอาเรียก ultimate มาแล้วครับแน่นอนครับว่า เลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ครับ พี่น่าจะคำนวณไม่พลาดนะน่าจะยัดแล้วก็จบไปแน่นอนครับสำหรับ turn นี้เนี่ย เย่ ไฟนอลฮาเมฮาเมฮา ย่า เอฟเฟกต์หน่อยครับอ่าตายจริงๆด้วยนะแม่ไม่พลาดครับรอบนี้แล้วตรงนี้หลบซ้อนสวยจัดแล้วมาจินต้ากด main ability เรียกการ์ดเขียวมางี้อ่ากระนมกระดิกไปหนึ่งทีครับพี่พี่ชายเอาอีกทีไหมครับเนี่ยหรือว่าติดใจ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วเอ้ากระดิกนิ้วตรงนี้เฮ้ยเอฟเฟกต์ไม่ทำงานนะโมปกติมันทำหรือว่าจะแอบจะโดนแก้ไขแล้วหรือเปล่านะ ปกติเอฟเฟกต์มันนานอยู่นะเบจิโต้ครับ อันนี้เหมือนจะโดนแก้ไขแล้ววะเออพี่เห็นหลายๆช็อตเลยนะฮะ ปกติมันยังโดนอยู่นะเอออันนี้น่าจะ น่าจะแก้ไขป่ะเออหรือว่าพี่คิดไปเองนะฮะ <laughs> มาครับเป็นอืมเบจิโต้ลงมาเปลี่ยนมาต่อจากแกมมาแล้วได้ combo อย่างนี้ครับการ์ดในมือมันเด้งไหลปึ๊ดรัดแล้วโกคูลงมาไหมอ่าโกคูลงมาทำให้การ์ดของเบจิโต้มันเร่ง speed ไหมโอ้ไม่เร่งครับ พี่จำผิดว่ะ <laughs> อ่ะมามาดูทางด้านต่อครับเป็นบราเจนต้าครับชนะสีทางด้านของฟรีเซอร์ตัวนี้ด้วยนะฮะมาก็แบบว่ามาแบบมาแทงเลยอะแทงโดยเฉพาะเลยนะถ้าเปลี่ยนมาก็คือเข้าทางแล้วโจมตีไม่เบาครับแรงด้วยแล้วปิดตัวทางด้านของโกฟีดไปฮะแล้วก็ตามด้วยเบจิโต้บูทำให้สกอร์ตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมนะครับไปต่อเกมที่สามครับแล้วน้องจะเป็นคนแรกหรือเปล่าในรอบลึกๆที่ว่าพลิกชนะ สองหนึ่ง ได้นะอ่ะต้องมาดูกันครับน้องก็เปิดเกมเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ครับน้อง เค เอ รู้ทันครับหลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นทางด้านของเบจิโต้ลงมา combo ต่อเนื่องเลยนะโอ้โหแล้วเปิดเกมมาได้สวยขนาดนี้น้อง เค เอ บอกว่าเฮ้ยเกมต้องเป็นของฉันแล้วฉันจะไม่ยอม พยายามใช้ charge step นะฮะแล้วก็ชาร์จไปมาจิต้าบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับพ่อหนุ่มแล้วโอ้โห combo อย่างนี้ครับแล้วเฮ้ยแต่จังหวะนี้ cover change ของเบจิโต้มันหมดแต่ว่าน้องเขายัดการ์ดฟ้าเลยครับ turn แรกนะฮะแม่ แล้วจะต่อ turn ที่สองได้ไหมแล้ว turn ที่สองยังเป็นของน้อง เค เอ อยู่แน่แล้วปิดมาจินต้าไปครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้น้องเติ้ลยังไม่ได้แตะฝั่งนู้นเลยนะแล้วก็เสียมาจินต้าไปแล้วด้วยครับจะเซลไหมตรงนี้ต้นเกมทำงานได้แรงอยู่หรือเปล่าต้องมาดูครับโอ้ ตัวละแรงอยู่ครับตัวละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกิน damage ไปแล้ว อ้าวยืนรอตรงนี้ครับน้องเขาเปิดเกมได้สวยครับแล้วสลับตัวกัน cover change แล้วเป็นทางด้านของโกคูมารับแล้วแพ้สีตรงนี้น้องจะยัด skill เลยไหมอ้าว น้องเขาปล่อยใต้เฉยเลยฮะทำให้ตอนนี้นะฮะ โกคูฟิเซอร์ของเราออกจากการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับตอนนี้สองตัวละครต่อสองตัวละครเสมอกันแล้วฮะแล้วเบจิโต้ดูทางด้านของน้องเตอร์นะครับหลบได้นะแล้วก็จะได้ combo แน่นอนแล้วเปลี่ยนน้องคาเวียมารับแทนนะฮะแล้วชาร์จตรงนี้แล้วมีการ์ดฟ้าในมือจะใช้เลยไหมนะฮะไม่รอแล้วฮะเพราะว่าโดน drop ของการเล่นการ์ดไปด้วยนะก็เลยอืมไม่ตายครับน้องจะ tackle ไปแล้วน้องคาเวียบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เอ้ยไม่ตายอีกแม่ฮิวเลือดมานิดนึงล็อกขาแล้วจะเข้า step เดิมหรือเปล่าครับจะเปลี่ยนแต่น้องเขารู้ทันนะฮะล็อกขาสองชั้นแต่มันไม่ทันทันไหมยังไงครับโอ้โหโดนสองการ์ดอย่างนี้เปลี่ยนตัวก็โดนเหมือนกันแต่จังหวะนี้ ไม่ ultimate กันเหรอเจอนี่ก็ Rider Kick ตูม <laughs> โอ้ยน้องไม่กด ultimate น้องคงลังเลนะฮะบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเปลี่ยนตัวไงเลยไม่คิดว่าแบบจะโดนสองตัวเมื่อกี้โดนนะทางด้านของแกมมาหนึ่งแกมมาสองก็โดนเหมือนกันนะโดนล็อกขาแล้วโอ้โหโดนไปสามตีหมัดล่วงเหมือนกันแล้วตอนนี้ครับเกมมันตึงเหลือหนึ่งต่อหนึ่งตัวละครเท่ากันแล้วหาจังหวะกันแล้วครับเลือดเต็มเท่ากันเลยครับเป็นศึกแห่งเบจิโต้ของจริงแล้วกด main ability มาเลยจะยัดเลยหรือเปล่าครับ แล้วได้ combo อย่างนี้แน่นอนครับพี่ภาวนาแล้วกันครับเพราะว่าทางด้านของ passive ของเบจิโต้ฝั่งน้อง เค เอ มันเด้งไปแล้วแล้วตอนนี้ครับทำให้ ultimate ครับทำงานทางด้านของน้องเติ้ลครับไฟในเรื่องฮาเมฮาเมฮาพร้อม mechanic ใหม่อย่างนี้ครับไม่เหลือแน่นอนครับ พี่ขอใส่สกอร์เลยแล้วกันครับเป็นน้องเติ้ลครับพลิกกลับมาชนะสองต่อหนึ่งเกมทำให้เข้ารอบต่อไปไปเจอกับทางด้านของน้อง มิยูกินั่นเองฮะขอบคุณน้องเติ้ลกับน้อง เค เอ ด้วยครับวันนี้นะฮะแล้วก็เสียดายมากครับน้อง เค เอ นะแม่เป็นจังหวะชิงดำชิงแดงจริงๆนะตอนสุดท้ายครับเบจิโต้ปะทะเบจิโต้เลือดก็เต็มครับโอ้โหพลาดนิดเดียวเองนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากใครชอบพี่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะโอเคละวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบายขอบคุณครับ